ลม วิว เจ้าแผ่วช่วยปลิวมาปลอบใจ ข้า ยิ่งกระพือหอมไฟที่เริง รา ลมลวกอุราที่แสนสุดร้อน ร้อน คอยหา เฝ้ามองขอบฟ้าใหญ่ช่างมืดมน โอ้สุดที่รักล่องลอย ทุกทนฝ่าคลื่นปืนลมไหว วัน ดวงดาวเอ๋ยวานดาวโปรดจงปราณีวานดาวชี้ทิศทางให้แก่เพื่อนใจ จง
วันนี้ ยังเป็นความต่อเนื่อง ของเรื่องราว ว่าด้วยปัญหากฎหมายสำคัญ คือกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง รวมทั้งมาตราหนึ่งหนึ่งหกอื่นๆซึ่ง มันก็เป็นเรื่องใหญ่ และคงจะเป็นเรื่องยาว ดิฉันก็เลยลองมาคุยในเรื่องของปัญหาหลักการ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ นะคะก็คือไม่ได้เกี่ยวว่า ใครเลือกข้างใคร พรรคไหน นะพูดอย่างไรแต่ว่า ก็เป็นลักษณะของดิฉันซึ่งอาจจะถือว่าเป็นผู้สูงอายุแล้วก็ได้ก็ถือว่าปัญหาสำคัญที่สุดเวลาเรามีเรื่องอะไรที่จะต้องนำมาแก้มาขบคิดเนี่ย ปัญหาเรื่องแรกที่สุดคือปัญหาจุดยืน เราพูดอยู่บนจุดยืน อะไร เราพูดอยู่บนจุดยืนผลประโยชน์ประชาชน พูดอยู่บนจุดยืนผลประโยชน์พรรคการเมืองพูดอยู่บนจุดยืนผลประโยชน์บุคคล หรือชนชั้นหรือกลุ่มชน ที่มีอำนาจ สำหรับดิฉันจะพูดอยู่บนจุดยืนและผลประโยชน์ของประชาชนส่วนใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มวลชนพื้นฐานคนชั้นล่างซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ พูดง่ายๆว่าเป็นประโยชน์ของผู้ถูกปกครอง ไม่ใช่ผู้ปกครอง เป็นประโยชน์ของผู้ถูกกดขี่ไม่ใช่ประโยชน์ของผู้กดขี่ ดังนั้นที่ดิฉันจะพูดเนี่ยก็ยืนยันอีกครั้งว่าดิฉันพูดตามหลักการประเด็นที่ดิฉันจะพูดเป็นประเด็นรวม นะฮะก็คือ กฎหมายและความยุติธรรม ขึ้นอยู่กับระบอบและผู้มีอำนาจของระบอบนั้นๆจากการที่เรารับฟัง คนส่วนต่างๆออกมาพูดในปัญหาเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสอง พรรคการเมืองมาเป็นแถวเลยชักแนวชัก มาเป็นแถวเลย คืออะไร ก็คือ ไม่ให้แก้ ไม่ให้ยกเลิก ส่วนหนึ่งก็คือแก้ ยกตัวอย่างเช่นพรรคก้าวไกลหรือพรรคเสรีรวมไทย ส่วนหนึ่งพรรคการเมืองก็บอกว่าจะนำปัญหา เข้าไปยังเวทีรัฐสภา หรือถ้าเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงยกตัวอย่างเช่น ดรทักษิณชินวัตร ก็นำเสนอว่าเป็นปัญหาของการ บังคับใช้ ไม่ได้เป็นปัญหาที่กฎหมายแต่ก็ไม่ได้บอกว่า ไม่ควรแก้หรือแก้ไม่ได้ อันนั้นอาจจะเป็นคำพูดเร็วๆเมื่อรับฟังเรื่องราว ซึ่ง เอ่อเราก็จะเห็น คนสองปีกใหญ่ ยังเป็นสองปีกสองขั้วแบบเดิม แต่ดิฉันอยากจะ ดูหลักการและเหตุผล ยกตัวอย่างที่สำคัญก็คือฟากรัฐบาล พลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรออกมาพูดเหมือนกันเลยว่าไม่ยกเลิกไม่แก้ เพราะนี่คือปัญหาความมั่นคงเป็นปัญหาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นี่คือเหตุผล นะว่า เป็นเรื่องของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ไม่ยกเลิกไม่แก้ไข ถ้าเอาหลักของดิฉันมาจับ ก็คือคุณพูดอยู่บนจุดยืนอะไร มันก็แปลได้ว่า จุดยืนที่พูดเนี่ยเป็นความมั่นคงของใคร เป็นความมั่นคงของระบอบการเมืองการปกครองเป็นความมั่นคงของรัฐ ที่สืบทอดอำนาจมาจากการทำรัฐประหาร เพื่อให้รัฐดำรงอยู่อย่างแข็งแรงหรือเปล่า ใช่หรือไม่ใช่ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของคุณมันก็ต้องตีความ ชาติของคุณคืออะไร ศาสนาและพระมหากษัตริย์ ถ้าตีความชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ในทัศนะของเรียนเขากำลังตีความน่าจะ เป็นยุคสมบูรณาญาสิทธิราช อาจจะเลยรอห้ารอหกไปด้วย ท่านไม่มีความรู้เลยเหรอ ที่จะรู้ว่า ยุครอห้ารอหกนั้นเนี่ย การใช้กฎหมายหมิ่นพระมหากษัตริย์ทำกันอย่างไรเพราะ มีการพัฒนาแล้ว มันไม่ใช่กฎหมายตาสามดวงสมัยอยุธยาไม่ใช่รอหนึ่งรอสองรอสาม นั่นแปลว่าอะไร กฎหมายหมิ่นพระมหากษัตริย์แม้กระทั่งในยุคสมบูรณาญาสิทธิราช ยังไม่ได้อยู่กับที่เลยยังมีการปรับปรุง มีการเปลี่ยนแปลง ป้องกันการกลั่นแกล้ง โทษยังไม่สูงเท่าปัจจุบันถามว่าพลเอกประวิตรกับพลเอกประยุทธ์รู้หรือเปล่า หรือคนที่บอกว่าปรับปรุงไม่ได้แก้ไม่ได้กฎหมายดีแล้วเนี่ย คุณรู้เรื่องราวไหม ว่าไอ้กฎหมายเนี่ยมันล้าหลังยิ่งกว่ารอห้ารอหก แล้วในสมัยโบราณถามว่าทำไม ทำไมเขาไม่ทำแบบยุคโบราณลากคอลากลิ้นเอามาตัด นะแหวกแก้ม ทำอะไรทุกอย่างอ่ะเผาทั้งเป็นหรืออะไรทำไมเขาไม่ทำแบบนั้น เขาจำเป็นต้องแก้กฎหมายในสมัยรอห้าเนี่ยแก้ยาวนาน รอห้ารอหก จนกระทั่งมาถึงยุคอาจารย์ปรีดี กว่าที่คนต่างประเทศจะยอมรับกฎหมายประเทศไทยได้เนี่ย เราเนี่ยต้องเสียเอกราชทางศาล เพราะอะไร มันไม่ได้เกี่ยวกับการบังคับใช้ มันเกี่ยวกับเนื้อหากฎหมายที่มันไม่เป็นไปตามหลักสากล เราจึงเสียเอกราชทางศาลนี่คือหลักการที่ดิฉันพูดว่า เอาว่าแม้กระทั่งในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราช ท่านก็ฉลาดพอที่จะรู้ว่าอยู่อย่างนี้อยู่ไม่ได้ คนในบังคับคนก็ไปอยู่ในบังคับอังกฤษฝรั่งเศสอะไรต่างๆหมดศาลไทยตัดสินไม่ได้ เพราะอะไรเขาไม่ได้บอกผู้พิพากษาไม่ดี แต่เขาบอกกฎหมายไทยเขายอมรับไม่ได้ ซึ่งในขณะนี้ เดี๋ยวก็รอดู ว่าปัญหาคิงเกตเนี่ยที่เราใช้มาตราป่าเถื่อนมาตราสี่สิบสี่เนี่ยไปจัดการเขา มันไม่เป็นไปตามหลักสากล แล้วที่แล้วมาเนี่ยมันมีปัญหา แล้วตอนนี้ถ้าออกมาว่าแพ้ คำถามว่า พลเอกประยุทธ์ ซึ่งอ้างความมั่นคงของประเทศหรืออะไรก็ตามในการใช้มาตราสี่สิบสี่ในการทำรัฐประหารแล้วใช้มาตราสี่สิบสี่ แล้ว ออกมาจัดการเนี่ย คุณอยู่ในโลกยุคใหม่เขาก็รับไม่ได้แล้วคุณจะเอาผลประโยชน์ของประเทศไปแลกเพราะว่า คุณไม่สามารถที่จะรับผิดชอบได้หรอกความเสียหายเนี่ยมันเป็นระดับเป็นหมื่นล้าน เพราะนั้นเนี่ยจึงผู้ขอพูดว่า มีอะไรที่ปรับไม่ได้ ไม่มี ปรับได้หมดขนาดพระมหากษัตริย์ก็ยัง ต้องปรับ นะเพราะถ้าไม่ปรับตอนนั้นเนี่ยเราจะไม่แค่เสียเอกราชทางศาลอาจจะต้องเสียไปหมดเลยตอนนั้นต้องยอมเสียเอกราชทางศาลยอมเสียดินแดนไปเยอะแยะเลย นะคะเหตุผลเพราะว่าจะรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ไว้ จะรักษาอาณาเขตขอบเขตจำนวนหนึ่งเอาไว้ ยอมเสียเอกราชทางศาลซึ่งจริงๆแล้วเท่ากับเราเสียเอกราชโดย โดยพฤตินัย นะแม้ไม่ได้แสดงออกชัดเจนเพราะนั้นนี่คือเหตุผลที่ดิฉันอยากจะพูดเรื่องว่า ทำไมกฎหมายถึงจะปรับปรุงไม่ได้ และกฎหมายความยุติธรรมเนี่ยที่เราพูดว่าขึ้นอยู่กับระบอบและผู้มีอำนาจ นั่นคือในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ผู้มีอำนาจก็คือกษัตริย์ พระมหากษัตริย์ก็จัดการได้เลยอ่ะยอมเสียเอกราชทางศาลแล้วก็ตั้งคณะขึ้นมาปรับปรุง ใหม่หมดเลย นี่จึงเป็นเหตุที่ทำให้โครงสร้างตุลาการไทย นะไม่ได้มีการปรับใหม่หลังจากมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเพราะมัวแต่สาละวนแก้กฎหมาย ให้ทันสมัย เพื่อให้ได้เอกราชทางศาลกลับมาในขณะนั้นไม่ได้ ไม่ได้มานั่งแก้ว่าสถาบันตุลาการต้องมาขึ้นกับประชาชนอย่างไรเพราะมัวแต่สาละวนแก้กฎหมายดังนั้น นี่คือสิ่งที่ดิฉันอยากจะบอกว่า ตัวกฎหมายสำคัญสิคะ ไม่สำคัญ สมัยสมบูรณาญาสิทธิราชมาจนถึงหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองจะไม่แก้ได้อย่างไร และโดยเฉพาะกฎหมายดูหมิ่นพระมหากษัตริย์เนี่ย มีการปรับแก้และปรับแก้ที่สำคัญในสองสี่เจ็ดห้าเพื่อไม่ให้มีปัญหาก็คือมีการละเว้น เอาไว้ในกรณีพูดสุจริตพูดตามรัฐธรรมนูญ ทั้งหมดเนี่ยนะฮะแล้วก็เป็นประโยชน์กับสาธารณะ หมายความว่าอะไร หมายความว่าขณะนี้ สองสี่เจ็ดห้าเอาเรื่องความมั่นคง ของพระมหากษัตริย์ความมั่นคงของประเทศเนี่ย คือไม่ใช่เป็นปัญหาพระมหากษัตริย์อย่างเดียว แต่ ความมั่นคงเนี่ยขึ้นอยู่กับ ผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน นี่คือจุดหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญ ซึ่งมันเป็นเส้นแบ่ง ว่านี่คือระบอบประชาธิปไตยหรือเปล่า ถ้าเป็นระบอบประชาธิปไตย ประชาชนก็ต้องถูกปกป้องด้วย หนึ่งพ่อพูดความจริงพูดและเป็นประโยชน์กับประเทศชาติประชาชน ไม่ได้มีการใส่ร้าย ไม่ได้มีการบิดเบือนไม่ได้มีการกล่าวเท็จ ต้องคุ้มครองประชาชนด้วย แต่ว่าต้องเป็นไปเพื่อประโยชน์สาธารณะ นะแล้ว โทษขั้นสูง สองสี่เจ็ดห้าก็ไม่ได้แก้ก็เจ็ดปีมาเหมือนกันแต่หัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญ ก็คือการละเว้นโทษ เพราะว่าแม้กระทั่งในรห้ารหก โทษขั้นต่ำก็ไม่มีดังที่เดียนเคยพูดมาแล้ว เพราะนั้นเดียนอยากจะถามว่า ขณะนี้เนี่ยที่มีการพูดอ้างเหตุผลชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ฉันจะเน้นไปที่รัฐบาล พรรคพลังประชารัฐแล้วก็สามบิ๊ก เป็นสำคัญ เพราะว่า ถ้าถามก็คือ นอกจากมันจะเป็นระบอบประชาธิปไตย แบบปลอมๆเป็นประชาธิปไตยสีเทาเป็นประชาธิปไตยที่แบบสืบทอดอำนาจเป็นประชาธิปไตยที่องค์กรอิสระและการตรวจสอบและรัฐธรรมนูญมาจากการทำรัฐประหารจากการยึดอำนาจทั้งสิ้น นะดังนั้นถามว่าก็เป็นผู้มีอำนาจจริง นะเพราะว่ามีคนบอกว่าอย่างคุณทักษิณบอกในสมัยยุคคุณทักษิณไม่เห็นมันจะมีปัญหาที่คนถูกฟ้องร้องหนึ่งหนึ่งสองเลย นะเพราะมีกระบวนการในการคัดกรองหรืออะไรก็ว่าไป ดิฉันต้องการวิพากษ์โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ก็คือการวิพากษ์ระเบียบกระทรวงกลาโหม ว่าด้วยประมวลจริยธรรมและการรักษาจริยธรรม อันนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นใหม่ๆลงในราชกิจจานุเบกษาวันที่ห้า พฤศจิกายนสองห้าหกสี่ น่าสนใจ คืออะไร คือพูดง่ายๆว่านี่เป็นการ กระชับพื้นที่ ของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เน้น เรื่องจริยธรรม คุณธรรม ในนี้เนี่ย ดิฉันอ่านนะตั้งแต่หน้าแรก จะว่าพูดถึงคุณธรรมจริยธรรม อะไรต่างๆรวมทั้ง หมวดที่หนึ่งประมวลจริยธรรมเนี่ย ที่ดิฉันบอกกระชับพื้นที่คืออะไร ยึดมั่นในสถาบันหลัก ของประเทศอันได้แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ จักต้องพิทักษ์รักษาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์และเชิดชูรักษาไว้ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ แห่งพระมหากษัตริย์เจ้า รวมทั้งการนำหลักคำสอนที่ถูกต้องของศาสนามาปฏิบัติให้เกิดคุณธรรมนำไปสู่ความประพฤติและปฏิบัติตนตามประมวลจริยธรรมกระทรวงกลาโหมอย่าง เคร่งครัด ดิฉันมองเลยว่า ในข้อหกที่ว่าเป็น หกจุดหนึ่ง เนี่ย เป็นการกระชับพื้นที่ ในประเด็นของความมั่นคงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ซึ่ง ในทัศนะของดิฉัน คิดว่าที่มีอยู่แล้วมันก็หนักข้อแล้วอันนี้มันยิ่งหนักเข้าไปอีก มันมีปัญหาอะไรที่ท่านต้องมาเน้นขนาดนี้ดิฉันก็เคยเล่าให้ฟังว่า ไปดูที่หน่วยงานความมั่นคง พูดถึงอุดมการณ์แนวนโยบายก็เน้นแบบนี้ เพราะนั้นในในทัศนะของดิฉันดิฉันว่า มันเลยรอห้ารอหกไปนะ คืออุดมการณ์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ดิฉันอยากจะบอกอีกครั้งว่า มันเกิดคำขวัญนี้ในสมัยรอหก เพราะในช่วงยุคนั้นเนี่ยมันเกิดปัญหาของทางเศรษฐกิจ การเมืองโดยเฉพาะเศรษฐกิจเนี่ยก็เป็นห่วงว่าพ่อค้าชาวจีนเนี่ยเข้ามายึดแก่นเศรษฐกิจของประเทศนะจนกระทั่งพระองค์ท่านก็ได้ เขียนยิวแห่งบุรพาทิต หมายถึงประเทศจีน ก็คือ ลักษณะที่เน้นปัญหาเรื่อง เชื้อชาติ เป็นสำคัญ เพราะนั้นเรียนคิดว่าการที่ออกประมวลจริยธรรมออกมาใหม่เนี่ยเป็นการกระชับพื้นที่ในประเด็นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นะซึ่งน่าเป็นห่วงมากเช่นข้อ หกจุดสาม กล้าตัดสินใจกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรมและกฎหมาย เรียนไม่มีเห็นคำว่าผลประโยชน์ประเทศชาติประชาชน อยู่ตรงไหนเลยตั้งแต่ดูมาใน ข้อหกไล่มาเรื่อยๆมา หกจุดสี่ พูดถึงชาติ แต่เป็นการพูดที่ เป็นนามธรรมแต่ไม่มีคำว่าประชาชน เพราะนั้น เราไม่สามารถที่จะมีเวลาพูดได้ยาวมาก แต่ดิฉัน อยากจะเรียนว่า ไปไปมามาเนี่ย ไอ้ประเด็นเรื่องของกฎหมายเรื่องการขอแก้ หนึ่งหนึ่งสองประเด็นการจับกุมคุมขังเนี่ยอย่างนี้เป็นความกล้าหาญหรือเปล่า ที่กระทำในสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่า จนกระทั่งไม่ได้สนใจว่า ในทางสากลเขามองอย่างไร กระทั่งเด็กๆก็เอาไปคุมขัง เอาไป เรียกว่าไม่ให้ประกันตัวกลัวจะไปทำความผิดซ้ำอะไรอย่างนั้นน่ะคือพิพากษาไปเลย เนี่ยอยากจะถามว่ามันเป็น กระบวนการยุติธรรม ที่จะได้รับความเชื่อถือไว้วางใจ จากคนทุกหมู่เหล่าไหม ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ประเด็นชาติ ก็ไม่ใช่แผ่นดินนะ ชาติเนี่ย มันจะต้องประกอบด้วยองค์ประกอบที่สำคัญที่สุด ก็คือ มีราษฎรมีประชาชนมีพลเมือง หลายเชื้อชาติด้วยนะ ในขณะนี้เดนเห็นแม้กระทั่งในขับเฮาแล้วก็ที่พูดกันโวยวายกันเรื่องดูถูกคนอีสาน ก่อนหน้านี้ก็สมัยยุคตอนที่พรรค เพื่อไทยได้เลือกตั้งมาใหม่ๆหรือยุคพรรคไทยรักไทยสสพรรคประชาธิปัตย์คุณเจริญคันธวงศ์ก็เคยพูดออกมาว่าคนอีสานเป็นได้แต่ คนรับใช้กับเด็กปั๊ม แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องคนภาคเหนือ ว่าผู้หญิงภาคเหนือก็คือ ได้ ขายตัวเป็นโสเภณีแล้วก็มาลามปามมาว่า นายกยิ่งลักษณ์ ดิฉัน ไม่ใช่คนในพรรคเพื่อไทยไทยรักไทย แต่ดิฉัน จำเป็นที่จะต้องพูดในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะนั้นคำว่าชาติเนี่ยมันต้องประกอบด้วยประชาชนทุกชนชาตินี่ก็เป็นการกดขี่แบบหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชเหมือนยุคโบราณอ่ะแล้วก็ถืออย่างภาคอีสานก็เป็นมณฑลลาวกาวลาวเฉียงอะไรอย่างนั้นอ่ะคือไม่ใช่คนไทย เป็นการดูถูกกดขี่ทางเชื้อชาติซึ่งยังมีมรดก มาจนถึงปัจจุบัน นะ คนนู้นก็ลาวลาวโน่นลาวนี่ นะแล้วมีไทยอยู่ตรงไหนดิฉันเคยทำงานวิจัยก็ถือโอกาสพูดซะเลย ดิฉันไปเฉพาะภาคกลางนะไม่อยากไปแถวชายแดน ลองทำวิจัยแล้วก็ถามคนในหมู่บ้านในภาคกลาง ท่านเชื่อไหมว่า ดิฉันอยากจะรู้ว่าหมู่บ้านที่เราไปหาข้อมูลนั้นเนี่ย มีอยู่ข้างนั้นดิฉันทำวิจัยเรื่อง การรักษาตัวเอง เมื่อเวลาเจ็บป่วยของคนไทยทำอย่างไร อยากจะรู้เรื่องการใช้สมุนไพร หรือเรื่องไสยศาสตร์เรื่องหมอบ้านเรื่องการใช้ยาด้วยตัวเองเพื่อทำงานวิจัยแต่ดิฉันก็จะมีการวิจัย ถามเรื่องประวัติหมู่บ้านด้วย เชื่อไหมว่าไม่มีคนไทยเลย สักหมู่บ้านหนึ่งเลย ดิฉันงงมาก ไปแปดริ้วก็เจอคนเขมร ไปอยุธยาก็เจอลาวเวียงจันทร์นะลงมากระทั่งถึงประจวบก็ไม่ใช่เพชรบุรีสุพรรณบุรีไม่ใช่ทั้งนั้นแต่นึกว่าอยุธยาเนี่ยมันต้องเจอแน่ๆไม่ใช่ ดังนั้นเนี่ย คำว่าชาติเนี่ย มันเป็นองค์ประกอบของประชาชนพลเมือง ที่อยู่ในขอบเขตประเทศประเทศนี้ นะมันอาจจะมีวัฒนธรรมต่างกัน ถ้าคุณเข้าใจคำว่าชาติถูก มันก็จะลดปัญหาเรื่องชายแดน สามจังหวัดภาคใต้ แน่นอน แล้วเราก็คงไม่มีเรื่องราว แบบที่เกิดขึ้นในอดีต นะ อย่างในวงการศาสนาเช่นกลุ่มครูบาต่างๆครูบาศรีวิชัยต้องลงมาถูกลงโทษอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะว่าเขามีวิธีการทางศาสนา ซึ่ง ไม่ได้เหมือนภาคกลาง ไม่ได้เหมือนในกรุงเทพซึ่ง อาณาจักรคุมศาสนาจักร ศาสนาจักรคือเขาก็เป็น พระก็เป็นพระ ไม่ได้เกี่ยวกับทางอาณาจักร แต่ว่าในประเทศไทย กลายเป็นว่านะฮะระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชเนี่ย ถ้าคิดเป็นความมั่นคงแบบนั้นก็คืออาณาจักรศาสนาจักรและทุกอย่างเนี่ยต้องรวมศูนย์ อยู่ที่องค์พระมหากษัตริย์เพราะนั้นที่ดิฉันพูดในประเด็นนี้ก็คือว่า กฎหมายและความยุติธรรมขึ้นอยู่กับระบอบและผู้มีอำนาจของระบอบนั้นๆในขณะนี้เนี่ยความพยายาม ในการจะเปลี่ยนแปลงประเทศ ไม่อยากให้คนที่สืบทอดอำนาจมาเจ็ดปีแปดปีเป็นรัฐบาลอีกต่อไป ที่เด็กๆเขาถือเป็นข้อหนึ่ง แล้วต้องการให้กฎหมายรัฐธรรมนูญ เป็นกฎหมายที่มาจากประชาชน ซึ่งก็ตรงกับที่นปชเคยทำ ตั้งแต่ปีห้าห้า ห้าสี่ ห้าห้า น่าจะเป็นห้าห้าที่เราออกรณรงค์แล้วก็เนื้อหา ของที่นปชเสนอเหมือนกับที่ประชาชนไอหล่อเสนอเดี๋ยวนี้ เหมือนกันเดะเลยไม่มีผิด แต่ตอนนั้นก็ต้องยอมรับว่า รัฐบาล ของพรรคเพื่อไทยไม่เอา เขาก็มีอีกชุดหนึ่ง เพราะนั้นเรียนอยู่ในภาคประชาชนที่ขมขื่น มองเห็นอนาคต และรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่ว่า เราไม่อาจจะเปลี่ยนแปลง ภาวะวิสัยได้ เราทำในส่วนของเราให้ดีที่สุดแต่มันไม่สอดคล้อง กับความเป็นจริงในเวลานั้น ก็รับไม่ได้อ่ะก็ไม่เป็นไรนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้ ดังนั้น เดนก็พูดอยากจะเสนอต่อทุกฝ่าย ในเชิงหลักการ ว่า คุณพูดอยู่บนจุดยืนอะไร ชาติของคุณคืออะไร มันเป็นชาติที่ปรับปรุงมาใหม่ที่คนเท่ากันไหม หรือเป็นชาติที่ มีทาสมีไพร่มีขุนนาง ทุกอย่างต้องขึ้นกับขุนนางและสถาบันนั่นก็คือชาติในยุคสมบูรณาญาสิทธิราช ศาสนาก็เช่นกัน ก็คือต้องถูกควบคุม ภายใต้อาณาจักรประหนึ่งเป็นเครื่องมือในการปกครอง ต้องพูดกันตรงๆเช่นนั้น นะ ส่วนสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นสถาบันพระมหากษัตริย์ในยุคก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครอง หรือในยุคสมัยใหม่ ที่ เป็นระบอบประชาธิปไตย โอเคมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เราก็ถือยังเป็นราชอาณาจักร แต่ว่า อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ แต่ต้องเป็นรัฐธรรมนูญที่เป็นรัฐธรรมนูญของประชาชน ไม่ใช่รัฐธรรมนูญของขุนศึกขุนนาง ดังนั้น การเรียกร้อง ดิฉัน คิดว่า มันยาก เพราะความยุติธรรม กับกฎหมายมันขึ้นกับระบอบ ถ้า ต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศ ให้เป็นระบอบประชาธิปไตยที่อำนาจเป็นของประชาชนจริง กฎหมายต้องเปลี่ยน รัฐธรรมนูญต้องเปลี่ยนเปลี่ยนได้ ไม่ใช่เฉพาะการบังคับใช้และอุดมการณ์รูปการจิตสำนึกต้องเปลี่ยน ไม่ใช่ยิ่งวันยิ่งแก้แบบ แบบที่ออกมาเป็นระเบียบกระทรวงกลาโหมห้าพฤศจิกาหมัดหมาด มันยังแสดงให้เห็นว่า มันเป็นระเบียบกลาโหมอย่างกับยุครห้ารหกนั่นน่ะ เดี๋ยวว่าถ้าท่านยังอยู่ตอนถึงทุกวันนี้ท่านคงบอกว่าอย่างนี้มันใช้ไม่ได้ คือ ยิ่งมีการรัฐประหารซ้ำแล้วซ้ำอีก เก้าศูนย์ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าล้าหลังกว่าเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ล้าหลังกว่า แปดเก้าและเจ็ดห้า หกศูนย์ ก็ยิ่ง ล้าหลังกว่าและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย นะ ในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ย ยิ่งถอยหลัง อันนี้เป็นทัศนะของเดฮัน เพราะนั้น ในขณะที่เราประชาชนมีการเรียกร้อง แต่ดิฉันอยากให้มีความเข้าใจ ว่าในอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งรัฐบาลที่มาจากการสืบทอดอำนาจนั้นเนี่ย เขายังมีคำว่าความมั่นคง มีคำว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ในอีกระบอบหนึ่ง ไม่ใช่ระบอบนี้ แต่ถ้าเรายืนยันว่าเราเป็นประชาธิปไตย ระบอบประชาธิปไตย ก็สู้ในระบอบประชาธิปไตยอย่างนี้แหละ แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่ง เขาบอกติดป้ายว่าระบอบประชาธิปไตยแต่จริงๆมันอีกระบอบหนึ่ง เพราะฉะนั้น พูดยังไงก็ฟังไม่รู้เรื่อง อธิบายยังไง บอกเหตุผลยังไงก็ไม่ฟังมันเป็นปัญหาความมั่นคงสิ่งที่เราจะเจอก็เจอแบบนี้แหละ แต่ว่า เรา อาจจะ ไม่พึงพอใจแต่เราก็ต้องเข้าใจว่า กลุ่มคนเหล่านี้ยังเป็นกลุ่มคนในระบอบเก่า รักษาระบอบเก่า เพื่อผลประโยชน์ของกลุ่มชนชั้นที่ควบคุม ไพร่ฟ้าประชาชนในระบอบเก่าค่ะ
ดวงดาวเอ๋ยวานดาวโปรดจงปราณี วานดาวชี้ทิศทางให้แก่เพื่อนใจ